สวัสดีค่ะแก้วค่ะวันนี้นะคะแก้วจะมาเห่อของให้สาวๆได้ชมกันนะคะแต่ว่าก่อนจะไปเห่อของนะคะก็จะมาขอโทษนะคะเรื่องที่คลิปมันเล็กแล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ชัดไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าสาวๆได้ติดตามแก้วในแฟนเพจนะคะตอนนี้แก้วอยู่ที่บ้านนะคะเราใช้เน็ตโทรศัพท์อัพคลิปนะคะเน็ตมันช้ามากมันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมันช้ามากนะคะเพราะว่าความเร็วสูงสุดที่เขาให้มาหนึ่งจิกนะคะมันหมดไปภายในวันเดียวนะคะก็คือก็สู้เน็ตไม่ไหวจริงๆนะคะก็เลยต้องใช้เป็นขนาดเล็กแบบนี้นะคะก็คลิปก็ต้องเล็กไปด้วยนะคะก็ขอโทษสาวๆไว้ด้วยนะคะค่ะก็ไปชมการเห่อของของแก้วกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะก็มาดูของนะคะกล่องแรกเลยนี่ เว็บนี้เลยค่ะที่แก้วสั่งของมาเป็นเว็บ คอนวี ดอท คอม นะคะก็ เป็นเว็บที่ใหญ่และของเยอะมากแต่แก้วสั่งมาแค่สองอย่างเนาะก็มาดูอย่างแรก กรี๊ด กรี๊ดมากเลยนะคะสำหรับ แปรงแต่งหน้านะคะยี่ห้อ Real Techniques ซึ่งเขาดังมานานแล้วแต่ว่า เพิ่งมีตังซื้อนั่นเองนะคะก็เลยได้มาในครอบครองหนึ่ง หนึ่งเซตนะคะเป็นเซตคอคอลเลกชันนะคะ นะคะไว้ลงรองพื้น แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะก็จริงๆแล้วตอนเห็นครั้งแรกนะคะคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้แบบแปรงมันจะใหญ่แต่จริงๆแล้วแปรงมันเล็กมากเลย คือแบบ มันไม่ใหญ่มากมันเท่านี้เองดูนะ ดูเทียบกับหน้าอันนี้เป็นแปรง contour brush นะคะแล้วก็มีแปรง Point Foundation นะคะเป็นแปรงแบบนี้ แบนๆแบบนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น Detailer Brush นี่แล้วก็แปรงลงรองพื้นแบบนี้ คลิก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 ตึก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 นะคะนี่สี่อันได้มาสี่อันนี้ในราคาแปดร้อยสามสิบเป็นแปรงที่แพงที่สุดในชีวิตตอนนี้นะคะก็ ตื่นเต้นมากเลยที่ได้มานะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะที่ได้มาจากเว็บคอนวีนะคะแพ็กเกจน่ารักมากเลยอันนี้จะเป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้นอยู่ในคอลเลกชัน Summer Circus นะคะ ของ Bisous Bisous นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Bisous Bisous Loose Powder with Tourmaline นะคะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงค่ะก็แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะเป็นดอกไม้แบบนี้ด้านในก็เป็นพับ ลายแบบเจ้าหญิงมากอ่ะเออน่ารักเวอร์อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เป็น แป้งนะคะยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะก็ยังไม่รู้เอามาเห่อกันให้ได้ชมเพราะว่าเห่อเวอร์เวอร์นะคะ ค่ะก็ต่อมานะคะเป็นอีกเว็บหนึ่งนะคะอันนี้ชื่อเว็บว่า NYX sleek dot com นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเว็บนี้แก้วสั่งไปก่อนคอนวีอีกนะ แต่ว่าแก้วยังไม่โอนเงินไป เพราะว่ารอเขาติดต่อมา แต่เขาก็ไม่ติดต่อเราก็เลยแบบทำใจโอนเงินไปก่อนนะคะ ก็เลยได้มาเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเว็บนี้ต้องโอนเงินไปก่อนแล้วเขาก็ถึงจะติดต่อแล้วมานะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่ได้เจ้าตัวนี้มานะคะ คอลเลกชันนี้มา ก็มันนิ่มจริงอะไรจริงก็เลยแบบว่าตอนแรกอะสั่งอันนี้ไปก่อน แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์ก็คือรอดูถ้าอันนี้มาแล้วมันนิ่มก็เลยจะจ่ายตังค์อันนี้ พอมันนิ่มจริงเราก็จ่ายอันนี้ไปนะคะ เป็นอันนี้เป็น powder brush ของ Real Techniques นะคะ แต่ว่าอีกเว็บหนึ่งอันนี้ซื้อมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็แพงอยู่นะคะ เป็นแปรงแบบนี้ จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วแก้วดูรีวิวเยอะมากแล้วดูว่ามันเหมือนจะใหญ่ใหญ่ไปกับหน้า แต่จริงๆแล้วพอมันได้มาจริงๆ มันไม่ใหญ่เลยนะ คือแบบหน้ายังใหญ่กว่าอีกอะเออ แล้วมันก็นิ่มมาก นิ่ม นิ่มจริงๆ นิ่มมากจริงๆนะคะสำหรับแปรงตัวนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้นะ เดี๋ยวถ้าลองแล้วเป็นยังไงก็จะเอามาพูดถึงกันอีกทีนึงนะคะสำหรับเจ้าแปรง powder brush ตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่สั่งมาจากเว็บนี้นะคะ ก็เป็นของที่อยากได้แล้วก็ดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าแบบ beauty ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย เด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ลองใช้กัน เขาไม่ได้ลองใช้คือเขาใช้กันอะแก้วเห็นก็คือเขาก็เอามาเป็น favorite กันเยอะนะ แก้วก็เลยเอามาลองใช้บ้างสำหรับเจ้า NYX นะคะครีมบัตร เพราะว่าถ้าสาวๆได้ติดตามในแฟนเพจนะคะ แก้วอยากได้มานานแล้วนะคะ ที่มันเป็นครีมบัตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าอยากได้ยี่ห้ออะไรที่มันราคาแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ไม่แพงมากนะคะ อันนี้แก้วซื้อมาในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมัน สองร้อยยี่สิบ เนาะ ที่ร้านเจเล้งมันก็ สองร้อยยี่สิบ แต่ว่าที่เว็บเนี้ย NYX Sleek อะไรเนี่ยเขาลดพอดี ตอนแรกอะจะสั่งแล้ว สองร้อยยี่สิบ แต่ว่ารอเวลามาปิดเทอมอะไรเงี้ย แล้วก็มันลดพอดี ลดไป ยี่สิบ บาท นั่นแหละ แกก็เลยลองสั่งมาสีเดียวก่อนนะคะ สีที่สั่งมาอันนี้ก็คือสี Hot Pink ชมพูมากอะแล้วมันเป็นเนื้อครีมที่แบบ คือมันแจ่มนะ แต่ถ้าเราแบบปาดมานิดเดียวแล้วก็เบนอย่างเงี้ย เออ สีมันจะสวยมากๆเลย มันจะให้ความนัวๆนิดหนึ่งเนาะ ก็โอเค เอามาลองก่อน ถ้ามันดีก็ค่อยสอยสีอื่นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ดีเราก็สีเดียวจบนะคะ เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมารีวิวให้ฟังเนาะ หรือว่าไปถามที่แฟนเพจก็ได้นะคะ ถ้าแก้วใช้แล้วก็ยังไม่ได้รีวิวก็ไปถามกันได้เนาะ อ่า อย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้ซื้อที่เซเว่นบ้านแก้วเอง เป็นแป้ง KMA นะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครเข้าเซเว่นบ่อยๆก็จะเห็นนางบอกว่าลดอยู่นะคะ ลดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีสีเดียวก็คือสีเบอร์สองนะคะ จริงๆแล้วแก้ว แก้วใช้แป้งเบอร์หนึ่งพักเนี้ย แต่อันเนี้ยซื้อมาเป็นเบอร์สอง ลองใช้แล้วแหละ ก็โอเค แต่ว่า สีมันจะเข้มไปนิดหนึ่ง ดูแพ็กเกจคือเล็กมากเท่าฝ่ามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างใน จะมีกระจกตรงนี้มาให้ แล้วก็มีพับแบบนี้ ซึ่งพับใช้ใช้จนเยิน นะคะ แล้วก็แป้งขนาด หก กรัมนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ก็ถือว่าไม่แพง แต่ถ้าคุณภาพไม่โอเค มันก็แพงสำหรับแก้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดกันอีกที ก็เอามาเห่อให้ชมกันว่าซื้อเจ้าตัวนี้มา ค่ะ ก็นี่คือของทั้งหมดนะคะ ที่แก้วเอามาเห่อกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นของที่ยอมเสียเงินมากที่สุดก็ได้นะคะ โดยเฉพาะแปรง Real Techniques เนาะ เพราะว่าได้ยินแบบว่าคำร่ำลือมานานแล้ว อยากได้มานานแล้ว แต่ว่าไม่กล้าลงทุนนะคะ ก็ปิดเทอมนี้ก็ช่วยแม่ทำงาน แล้วก็ลงทุนซื้อมันมานะคะ ก็ ยังไม่ได้ลองหรอก แต่รู้ว่ามันนิ่มจริงๆนะคะ นิ่มกว่าแปรงที่เคยใช้มานะคะ ก็วันนี้จบไปเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ขอโทษสาวๆด้วยนะคะ ที่คลิปมันเล็กจริงๆนะคะ เพราะว่า แก้วอยากจะอัปเดตให้ได้ชมกัน แต่ว่าเน็ตมันช้าก็เลยทำเป็นคลิปขนาดเล็กนะคะ มันอาจจะไม่ชัดไปบ้าง อะไรไปบ้างก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ ค่ะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미.